และความมั่นคงของประเทศ โดยในสองพื้นที่นำร่อง คือด่านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว และอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด มีพรมแดนเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ซึ่งมูลค่าการค้าชายแดนไทยกับกัมพูชาในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่กว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท จากมูลค่าการค้าชายแดนรวม สี่แสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาทสำหรับสินค้าส่งออกสำคัญของไทยผ่านด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศ คือกลุ่มเครื่องยนต์ รถจักรยานยนต์ อะไหล่ และสินค้าเกษตร ส่วนสินค้าที่นำเข้ามาจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพและมันสำปะหลัง ซึ่งในระยะต่อไปจะมีการจัดสร้างด่านอรัญญประเทศแห่งที่สอง เพื่อลดความแออัดในด่านเดิม ซึ่งภาคเอกชนในพื้นที่ก็เชื่อว่าจะช่วยให้การขนส่งสินค้าและการเดินทางข้ามแดนผ่านด่านแห่งนี้คล่องตัวยิ่งขึ้น
ที่อรัญประเทศเนี่ยจะถูกมองว่า ไม่ไม่ได้รับการพัฒนามาเลยครับเพราะว่า เปิดพรมแดนมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอย่างเช่นการขนส่งสินค้าข้ามแดนไปเนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงปอยเปตนี่ก็เที่ยงบ่ายโมง นะฮะเราจะส่งข้ามไปทางอนาคตถ้าเราจะข้ามไปศรีสุพลไปพัตบองถ้ายังปล่อยไว้อยู่อย่างเงี้ย เอ่อ เราก็จะเสียเปรียบเพราะว่ามันจะเสียเวลาค่าขนส่งรถเข้าไปก็ต้องไปนอนค้างลงสินค้าการไปขยายที่ใหม่เนี่ย ทางรัฐเนี่ยจะต้องวางแผนระบบวางแผนอะไรใหม่ไม่ใช่เหมือนกับ ด่านพรมแดนคลองลึกซึ่ง เปิดมาตั้งแต่ประเทศไทยกับเขมร และพัฒนาก็พัฒนาไม่ได้พื้นที่ไม่มีตรงนั้นจะได้วางแผนให้เป็นระบบ ต่อไปผมมองว่ามันก็เป็นศูนย์กลางนะครับเพราะว่าสินค้าจาก เอ่อเราเนี่ยส่งไป กัมพูชาไปทางเวียดนาม สินค้าเวียดนามก็มาประเทศไทยได้เมื่อเปิด เอ อี ซี แล้วมันก็จะแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้สะดวก
ด้านจังหวัดตราดมีโซนการค้าชายแดนที่สำคัญ อยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็ก ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ เชื่อมต่อกับบ้านจานเยี่ยม อำเภอมณฑลสีมา จังหวัดเกาะกง ฝั่งกัมพูชา ประตูการค้าแห่งนี้ ชาวกัมพูชาจะเข้ามาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าเกษตร อีกทั้งด่านแห่งนี้ยังเป็นจุดเชื่อมการขนส่งทางเรือ จากฝั่งไทยไปถึงเวียดนามได้ การเกิดขึ้นของเขตเศรษฐกิจพิเศษ จึงเป็นโอกาสสำคัญช่วยยกระดับการค้าชายแดนแห่งนี้ไปพร้อมกันด้วย
ศักยภาพของจังหวัดตราดเนี่ยต้องต้องบอกว่าจังหวัดตราดโดยช่องทางที่ด่านสุกรคลองใหญ่นะครับเป็นช่องทางที่ใกล้ที่สุดที่เราจะค้าขายจาก ประเทศไทยไปยังพนมเปญนะครับเรามีระยะทางเพียง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลเมตรถ้าเปรียบเทียบกับด่านสุกรอารัมเนี่ยระยะทางจากด่านสุกรอารัมไปยังพนมเปญเนี่ย ประมาณ สี่ร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร แต่ศักยภาพของด่านศุลกากรคลองใหญ่ต้องบอกว่าเรามีช่องทางการค้านะครับครบทั้งสามช่องทาง
แม้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ด่านคลองใหญ่จังหวัดตราดจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและผลักดันกฎระเบียบที่เอื้อต่อการทำธุรกิจแต่ปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นข้อจำกัดของด่านแห่งนี้คือพื้นที่ที่จะนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแผนงาน
ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเยอะมาก เนื่องจากมีพื้นที่ของเอกชนและตลาด แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราดูพื้นที่ตรงที่เป็นช่องว่างที่เป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศเนี่ย มีที่ว่างเยอะมากนะครับก็ก็น่าจะคิดว่าน่าจะนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ร่วม เราคงต้องนำไปเสนอในระดับนโยบาย ว่าจะทำการพัฒนาอย่างไรให้ดีที่สุด จุดบริเวณที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ตรงที่เรียกว่าเป็นชายแดนที่ฝั่งเราฝั่งประเทศไทยเราเนี่ย ก็เห็นแล้วใช่ครับว่ามีความแออัดมาก การจะขยายก็ค่อนข้างยากกระทบกับประชาชน พอสมควร ซึ่งเป็นเรื่อง ในการบ้านหนักที่ทางกรมศุลกากรต้องไปคิดและนำเสนอในระดับนโยบายต่อไปครับ
เมื่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเริ่มเดินหน้าเป็นรูปธรรมแน่นอนว่าประตูการค้าสำคัญทั้งห้าแห่งจะช่วยยกระดับการค้าชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้านให้มีศักยภาพมากขึ้นและจะเป็นส่วนสำคัญช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง Now ยี่สิบหก รายงาน
หลังจากที่จังหวัดมุกดาหารได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในห้าของเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดน จังหวัดมุกดาหารก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับการเจริญเติบโตในอนาคต และตั้งเป้าว่าจะเป็นประตูกระจายสินค้าสู่ภูมิภาคอาเซียนด้วยค่ะ
สินค้าที่วิ่งมาวิ่งจากส่วนกลางจากแหลมฉบังจากเกตเวย์วิ่งขึ้นมาทะลุไปออกที่ด่านลาบาวขึ้นไปที่หลังเซินหยงจิ้งกัว ทะลุออกไปไกลๆที่จีน
นายธนโชติ โชติบุญยศักดิ์รองประธานหอการค้าจังหวัดมุกดาหารชี้แผนที่ให้เห็นถึงเส้นทางการกระจายสินค้าของจังหวัดมุกดาหารออกสู่ประเทศเพื่อนบ้านภายหลังจากที่คสช.ให้ความเห็นชอบจัดตั้งเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรกของไทยในห้าพื้นที่ชายแดนโดยจังหวัดมุกดาหารเป็นหนึ่งในห้าที่ถูกเลือก ซึ่งเป็นด่านค้าชายแดนที่สามารถขึ้นไปยังเวียดนามตอนเหนือเข้าสู่จีนตอนใต้สู่เขตเศรษฐกิจพิเศษฉงจั่วมณฑลกวางซีมีประชาชนกว่าหนึ่งร้อยล้านคนเป็นแหล่งรองรับสินค้าขนาดใหญ่ของจังหวัดมุกดาหาร
เราที่จะต้องไปเวียงจันทร์จะต้องไปโอ้วุ่นวายมากไม่ต้องผ่านบริษัทจัดหางานทำยังไงให้มันรูปแบบกระชับในเขตพิเศษเช่นให้ผู้ว่ากับเจ้าแผนตกลงกันออก border pass ระหว่างสองแผนกับหนึ่งจังหวัดเนี่ยให้แรงงานเข้าไปเข้ามาได้ไหมจะได้สะดวกแรงงานเข้ามาทำงานก็ซื้อสินค้ากลับไปอะไรอย่าง นะฮะ
หลังจากมีการประกาศให้มุกดาหารเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษทำให้ผู้ประกอบการเอกชนเกิดการตื่นตัวอย่างมาก โดยเฉพาะพื้นที่การกำหนดเขตนั้นจะอยู่ในรัศมี ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากตัวเมืองมุกดาหาร ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่เอกชนทำให้เกิดปัญหาการปั่นราคาที่ดินเพิ่มสูงขึ้น เฉลี่ยไร่ละประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านบาท ขณะนี้ทางจังหวัดยังอยู่ในขั้นตอนการเสนอพิจารณาพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
ให้สังเกตดูว่ามุกดาหารเนี่ยนะครับห้าง บรรษัทข้ามชาติห้างต่างชาติต่างๆเนี่ยแห่แหนกันมาลงที่มุกดาหารเนี่ย จน ไม่รู้ว่าจะขายให้ใครแล้วตอนนี้
ส่วนประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสวรรค์ซิตี้เปิดเผยว่าในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากทั้งสองประเทศ ทั้งไทยและสปป.ลาว ซึ่งในอนาคตจะเชื่อมโยงในทางการค้าและเศรษฐกิจกับฝั่งจังหวัดมุกดาหารแน่นอน เนื่องจากการพัฒนาทางฝั่งสวรรค์ซิตี้ต้องใช้สินค้าจากประเทศไทย
ด้วยความที่ในสวรรค์ซิตี้เขตพิเศษสวรรค์ซิตี้เนี่ยเรามีการพัฒนาครอบคลุมทั้งทางด้านการค้าการเงินการธนาคาร ตลอดจนทางด้านอุตสาหกรรมที่อยู่อาศัยแล้วก็ทางด้านการขนส่ง เพราะนั้นมากหรือน้อยยังไงก็ต้องเกี่ยวพันกับการพัฒนาในเขตพิเศษของทางฝั่งมุกดาหารแน่นอนฮะ
ขณะที่ประธานที่ปรึกษาเครือข่ายธุรกิจท่องเที่ยวภาคตะวันออกเฉียงเหนือมองว่าไม่ใช่เพียงแค่ประชาชนในจังหวัดมุกดาหารเท่านั้นที่จะได้ประโยชน์จากการเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแต่เป็นคนไทยทั้งประเทศซึ่งต่างชาติมองว่าจังหวัดมุกดาหารถือเป็นฮับหรือประตูการกระจายสินค้าออกสู่ภูมิภาคอาเซียน
ผมถามท่านว่าท่านให้ความสำคัญอะไรกับมุกดาหาร ท่านบอกว่า อินโดนีเซียมองมุกดาหารคือฮับ จะกระจายสินค้าไปสู่ภูมิภาคทั้งหมดต่างๆ
สำหรับจังหวัดมุกดาหารเป็นจังหวัดชายแดนติดกับสปป.ลาวตั้งอยู่บนจุดกึ่งกลางแนวระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกและตะวันตกโดยมีสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่สองมุกดาหารสวรรณเขตเป็นจุดเชื่อมต่อทำให้เกิดการเชื่อมโยงทางการค้ากับหลายประเทศ ทำให้ทางคสช.เห็นชอบให้เป็นหนึ่งในห้าเมืองที่มีศักยภาพเหมาะสมในการจัดตั้งเป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษพรพันธ์ศรีกภาศูนย์ข่าวภาคอีสานเนชั่นทีวีรายงาน
นอกจากฝั่งที่มุกดาหารแล้วนะครับที่เขาโฟกัสไว้เลยว่าเนี่ยแหละจะเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญของการตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษอีกฝั่งก็คือฝั่งของแม่สอดที่ตอนนี้น่าจะเป็นฝั่งที่มีความพร้อมมากที่สุดแล้วเพราะว่า ข้ามไปฝั่งเมลพอดีโอ้โหเขาสร้างด่านใหญ่โตสาธารณูปโภคต่างๆมาครบครันแต่ฝั่งไทยเขาสร้างไว้รอสี่ปีเรายังไม่ได้เริ่มสร้างเลยจริงคุณ
ใช่ ค่ะ เอาละค่ะ โอ้อันนี้เราต้องเร่งหน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวเขาสร้างเสร็จเรายังไม่ทันเนี่ยเขาจะข้ามเราไปจีนไปต่ออะไรก่อนก็ได้นะเออค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักเบรกกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าติดตามข่าวสารในต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของอีโบลา
ใช่ครับ นั่นสินะฮะ อ่าครับ
เริ่มมีประเด็นในเคนยาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามครับ